เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ แปลงนี้เป็นที่โฉนดครับ ติดถนนลาดยางเลย อยู่ในเขตชุมชนนะครับ ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ และก็ยังสดได้ผ่อนได้ด้วยนะครับ ฟรีค่าโอนนะครับ แปลงนี้ แปลงละ สามไร่นะครับ ติดกับถนนลาดยาง และอยู่ในชุมชนนะครับ ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ฟรีค่าโอน ไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงให้เรียบร้อยนะครับ โฉนดพร้อมออกให้เลยนะครับ พร้อมโอน พิกัดที่ดินนะครับ อยู่ตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูที่จริงก็ติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ แปลงที่ดิน ติดกับถนนลาดยางเลยนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับ มีไฟฟ้าหน้าที่ดินเลยนะครับ ครับ บรรยากาศดีด้วยนะครับ แปลงนี้ใกล้เมืองครับ การเดินทางไม่ไกลครับ มีเพื่อนบ้านแน่นอนไม่เปี่ยวไม่ร้างครับ และดีตรงที่ติดลาดยางนะครับ สะดวกสบายเดินทางก็ง่ายนะครับ ไม่ต้องเข้าซอยมากครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของมาได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ